เห็นคนทำกันเยอะมากเลยค่ะกำลังฮิตกันตอนนี้เลยกับเมนูโจ๊กหมูซีอิ๊วเดี๋ยววันนี้เราจะลองทำกันบ้างนะคะ วิธีทำไม่ยากเลย ก่อนอื่นเนี่ยก็ต้องหุงข้าวกันก่อนนะคะ วันนี้จิ๊กใช้เป็นข้าวหงทองถุงสีชมพูถุงนี้เลยค่ะ ตัวนี้เขาจะเป็นข้าวหอมมะลิใหม่ต้นฤดู
ค่ะ
หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ จะหอมกว่านุ่มกว่าข้าวหอมมะลิทั่วไปถึงสองเท่าเลยค่ะ
ระหว่างรอข้าวสุกก็ไปทำหมูซีอิ๊วเลยค่ะ สัดส่วนแม่ขึ้นไว้ให้แล้วนะ ข้าวหอมมะลิใหม่ต้นฤดู หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ของหงทองนะคะ เขากักเก็บความสดใหม่ด้วยเทคโนโลยี เอฟ ที อาร์ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของข้าวหงทองเลยนะ อธิบายง่ายๆก็คือเป็นวิธีกักเก็บความหอมนุ่มของข้าวได้อย่างมีประสิทธิภาพเสมือนวันแรกที่เราเก็บเกี่ยวเลยค่ะ
ข้าวของเราสุกแล้วกลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ แล้วเม็ดเนี่ยก็สวยมากด้วยค่ะ
นำข้าวของเราไปปั่นกับน้ำสะอาดให้ละเอียดเลยนะคะ จากนั้นเนี่ยนำไปกวนในหม้อค่ะ ใช้ไฟอ่อนก็พอนะ กวนจนข้าวของเราเนี่ยมีความข้นขึ้นประมาณนี้เลยค่ะ
ได้โจ๊กเรียบร้อยตักหมูซีอิ๊วของเราราดลงไปฉ่ำๆเลยค่ะ โปะด้วยกระเทียมเจียวและต้นหอมอีกสักหน่อยนะคะ อร่อยมากๆเลยค่ะ
ข้าวของเรานุ่มและหอมมากๆเลยค่ะ ยิ่งหุงทานกับมื้อพิเศษนะ ยิ่งเติมความสุขทุกครั้งที่ตักทานเลยค่ะ แม่ปักตะกร้าไว้ให้นะ
ค่ะ